คุณผู้ชมคะเมื่อพูดถึงประเทศภูฏานประเทศเล็กๆที่ประชากรไม่ถึงหนึ่งล้านคนที่อยู่ที่เอเชียใต้นะคะถูกขนาบด้วยอินเดียและประเทศจีนนโยบายที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศภูฏานที่หลายๆประเทศพูดถึงและมองเป็นต้นแบบก็คือนโยบายความสุขมวลรวมของประชาชน Gross National Happiness นะคะหรือ จี เอ็น เอช สี่เสาหลักของนโยบายนี้นะคะก็คือการเน้นพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมที่สร้างความเท่าเทียมเน้นการดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมดูแลรักษาประเพณีและวัฒนธรรมแบบดั้งเดิมและเน้นความโปร่งใสในการบริหารประเทศก็คือธรรมาภิบาลตามแนวทางประชาธิปไตยนะคะแต่ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจที่รุดหน้าไปอย่างรวดเร็วคนภูฏานเปิดตัวรับความเปลี่ยนแปลงต่อโลกต่อโลกภายนอกมากขึ้นทำให้เกิดความถามนะคะช่วงที่ดิฉันไปดิฉันสอบถามจากหลายๆฝ่ายที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารด้านข้อมูลข่าวสารในเชิงนโยบายผู้ที่ทำธุรกิจการท่องเที่ยวและคนรุ่นใหม่ของภูฏานต่างฝ่ายต่างก็ยอมรับว่ารู้ว่ายากแต่ก็ต้องเดินหน้าตามนโยบาย จี เอ็น เอช ให้ได้ค่ะ ดินแดนแห่งความสุขคือประโยคสั้นๆที่การท่องเที่ยวแห่งภูฏานใช้เพื่อส่งเสริมความโดดเด่นของประเทศ ที่เน้นเรื่องความงดงามของธรรมชาติ ชีวิตความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย ความศรัทธาในพระพุทธศาสนา และความลี้ลับที่ผู้คนมีความเชื่อผูกพันกับภูตผี แต่นอกเหนือไปจากภาพประทับเหล่านี้สิ่งที่คนมักจะคิดถึงภูฏานคือนโยบายความสุขมวลรวมของประชาชนหรือ Gross National Happiness ที่ตอกย้ำว่าความสุขของผู้คนกว่า เจ็ดแสนห้าหมื่น คนคือธงนำในการบริหารประเทศ พระราชาธิบดีองค์ที่สี่แห่งประเทศภูฏานหรือสมเด็จพระราชบิดาของพระราชาธิบดีองค์ปัจจุบันทรงริเริ่มนโยบายความสุขมวลรวมเมื่อประมาณ สี่สิบสอง ปีที่แล้ว โดยเป็นส่วนหนึ่งเพื่อเปิดประเทศเข้าสู่โลกสมัยใหม่ และคงความเป็นภูฏานไว้ให้ได้มากที่สุด ขณะที่หลายๆประเทศบอกว่ามองดูภูฏานเป็นแบบอย่างในการนำนโยบายความสุขมวลรวมประชาชาติมาใช้ภูฏานเองก็บอกว่ายังต้องเรียนรู้อีกมากค่ะโดยเฉพาะจากต่างประเทศนโยบายหลายๆรูปแบบเพื่อที่จะนำมาปรับใช้ในสังคมภูฏานอย่างต่อเนื่องและยอมรับว่าไม่มีอะไรเป็นเรื่องตายตัว นโยบายจะต้องปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอแต่ที่สำคัญที่สุดจะต้องไม่ให้ความเปลี่ยนแปลงมาควบคุมประเทศภูฏาน
Quite often, sometimes not for several months.
ปลัดว่าการกระทรวงข้อมูลและการสื่อสารผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นนักคิดนักเขียนคนสำคัญของภูฏาน ระบุว่ายิ่งคิดให้นโยบายความสุขมวลรวมเป็นศูนย์กลาง ยิ่งทำให้เข้าใจว่าภูฏานจำเป็นต้องเดินหน้า จี เอ็น เอช เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการเปิดประเทศ
Bhutan remained hidden for centuries, and when it finally opened up to the world, right, uh, saying, okay, we have to now develop, we have to modernization, we can't be left behind. We looked around and we saw that the world and countries around us had made many, many mistakes. They interpreted, they thought development meant economic development only. So in, in trying to become rich, seek, pursuing economic development, they had lost the culture, they had lost their identity, they had lost their values. So Bhutan was able to see that and said, okay, no, human development must have a higher goal, not just economic development. There, you know, there's much more, there's much more important aspirations that we humans must have. That gave birth to G N H.
การบริหารประเทศโดยเน้นย้ำที่ความสุข และการเปิดประเทศไปสู่รูปแบบที่ทันสมัยมากขึ้น เป็นความท้าทายอย่างมากสำหรับภูฏาน ที่ยังติดอันดับอยู่ในกลุ่มประเทศยากจน ประชาชนยังมีรายได้น้อย ส่วนใหญ่ทำอาชีพเกษตรกรรม รายได้จากการท่องเที่ยวทำรายได้อันดับสองเข้าประเทศ จึงต้องระมัดระวังให้ธรรมชาติ ซึ่งถือเป็นทรัพยากรอันล้ำค่าของภูฏาน บอบช้ำน้อยที่สุด
Before even G N H, G N H coming into picture, government already had the policy of high value, low volume tourism, which we are try, trying to target the high-end tourism, the more educated lots, the, the people who are richer, because people who have you know, money to pay, uh, like two hundred fifty dollars, people who have two hundred fifty dollars to pay per day, uh, and paying this upfront before even coming to Bhutan, I think it has to be the educated set of people, well inf- very well informed group of people. So this way, uh, the, the, uh, there have been very less, uh, s-, impacts on the culture and tradition of the country.
การรักษาทรัพยากรธรรมชาติและการดูแลสิ่งแวดล้อม เป็นหนึ่งในสี่เสาหลักของนโยบายความสุขมวลรวมของคนภูฏาน คินซังดอจิ นักศึกษาภูฏานวัย ยี่สิบหก ปี ที่มาเรียนหนังสือในไทยกว่า หก ปีแล้ว แสดงความเป็นห่วงว่านโยบาย จี เอ็น เอช ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปจากที่เคยเป็นเรื่องธรรมชาติสำหรับผู้คน
เป็นคนชายแดน
ขณะนี้กลับกลายเป็นมาตรการที่ดูจะเข้มข้นมากขึ้น
ใช่ครับ เรามาจาก ครอบครัวที่แบบไม่ได้รวยร่ำรวยอะไรเงี้ย จี เอ็น เอช มันมีอยู่แล้วแต่ จี เอ็น เอช ตัวนี้นี่มันเริ่มอย่างที่พี่บอกว่ามันเริ่มดูเหมือนบังคับเนื่องจากว่ามัน จี เอ็น เอช มันกลายเป็นที่ดังมากแล้วก็คนทั่วโลกก็มันเริ่มเริ่ม สนใจ จี เอ็น เอช ใช่ไหมครับพอปุ๊บมันกลายเป็นว่า คนภูฏานหรือว่าประเทศภูฏานนี่ขาย จี เอ็น เอช มากกว่ารับเองอ่ะคือ จี เอ็น เอช มันมีอยู่แล้วอ่ะคือเราไม่ต้องไปขายที่ไหนคือมันมีอยู่แล้วแต่นี้นี่มันเริ่มเหมือนกับเราประเทศภูฏานนี่ขาย จี เอ็น เอช
แนวทาง จี เอ็น เอช ที่ใช้ปฏิบัติมายาวนานถึง สี่สิบสอง ปี กำลังถูกกระแสเศรษฐกิจทุนนิยมโลกาภิวัตน์พิสูจน์ความยั่งยืน ด้านหนึ่งภูฏานเป็นตัวอย่างให้หลายๆประเทศฉุกคิดเพื่อนำไปปรับใช้ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคน แทนที่ตัวเลขการเติบโต ในระยะยาวคงจะขึ้นอยู่กับความมุ่งมั่นของภูฏานเช่นกัน ว่าจะยืนหยัดต้านกระแสทุนนิยมได้เหนียวแน่นเพียงใด
Cold places like
อีกหนึ่งสถาบันที่ผู้คนมักจะนึกถึงเวลาพูดถึงประเทศภูฏานก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ แต่ว่าประเทศขณะนี้ได้เข้าสู่ระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ประชาชนคนภูฏานมองการเปลี่ยนแปลงนี้อย่างไรกับการเดินหน้าเข้าสู่ประชาธิปไตยพรุ่งนี้ติดตามกันต่อค่ะ